เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ กลับมาพบกับแอร์โก้นี่เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ collaboration ระหว่าง Summoners War และ Cookie Run Kingdom นะฮะเหล่าคุกกี้ผู้น่ารักก็ได้เข้าสู่เกม Summoners War แล้วนะฮะแพ็คใหม่มาลืมๆครับ เราคงจะพลาดไม่ได้นะครับ ที่จะมาเปิด scroll หามอนใหม่กันและรอบนี้เนี่ย scroll กิจกรรมของ Cookie Run เนี่ยมาพร้อมกับ scroll 5 ดาวแท้ด้วย ซึ่งแบบเป็น 5 ดาวแท้แบบมีปีกด้วยนะ แล้ววันนี้ผมน่าจะ ต้องได้มอนใหม่บ้างนะ หวังว่าคงจะไม่ได้ซ้ำแบบชิบหายตายห่าหมดนะครับ หวังว่าจะได้มอนคุกกี้นะครับมาบ้างนะที่เป็น 5 ดาว แสงมืดจะมาไหม เดี๋ยวเราวันนี้เรามาลุ้นพร้อมกันนี่เปย์ไป 10,000 เลย แบบเหมาแพ็ค cookie run ไปนะครับ แต่แน่นอนนะครับ ถ้าคุณจะเติมแบบผมนะครับ คุณสามารถเติมถูกนะครับ แล้วก็ปลอดภัยได้นะครับ ที่ทาง Power Pay เลยนะท่านผู้ชมรายละเอียดด้านล่าง live stream คลิกไปถามได้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแพ็กเกจต่างๆเนี่ยโอ้โหราคานี่ถูกกว่าเติมเองพอสมควรเลยนะครับอย่างแพ็กใหญ่แพ็ก5ดาวตอนนี้ก็ 2,600 บาทนะครับหรือแพ็กของ cookie run นะครับแพ็กใหญ่ 2,600 แพ็กเล็ก 1390 แล้วแพ็กเล็กเอ้ยแพ็กกลางแล้วก็แพ็กเล็ก 780 นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะฮะคือแพ็กใหญ่เท่าเติมเอง 3,200 เลยนะอันนี้ลดลงมา 600 เลยเหลือ 2,600 นะครับใครอยากเติมแบบจุ้มจ้าจุ้มจ้าแบบนี้ก็ติดต่อ Power Pay ไปได้นะครับลิงก์รายละเอียดของคลิปเมื่อกี้ผมพูดว่า live stream ปะวะหลังๆนี่เขาไม่ค่อยได้ทำคลิปมึนๆนะฮะในรายละเอียดของคลิปนี้มีลิงก์ Power Pay อยู่ส่วนใครนะครับที่นะฮะแบบเอ้ยเพิ่งมาเริ่มเล่นหรือว่าเล่นอยู่แต่ว่าแบบเอ้ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นอยากจะมีคนช่วยดูแล ID ให้บริการจัด rune จัดทีมปั้นทีมอะไรต่างๆนะครับรวมถึงนะครับบริการในการดูทีม RTA นะครับก็สามารถใช้บริการที่ร้านของแอดเป็ดได้รายละเอียดด้านล่าง live stream เช่นเดียวกันคลิกทักแอดเป็ดไปในเพจได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาเปิด scroll กันผมเตรียม scroll มาเปิดน้องคุกกี้ต่างๆเนี่ย พอสมควรเลยแล้วก็แน่นอนว่าใน scroll 5ดาวเนี่ยผมก็จะว่าไปคือทุกครั้งที่มันมาผมก็ยังอยากจะมาเปิดนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีลุ้นมอนที่ เก่งๆ meta ที่ผมยังไม่มีคือตอนนี้ผมขาดมอนธาตุลม2ตัวที่มันเป็น meta มากๆก็คือเจ้าโอลิเวอร์นะครับกับพี่ดอม อยากได้มากนะครับไม่ได้สักทีนะฮะก็วันนี้หวังว่าจะได้นะครับส่วนธาตุน้ำมันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือพี่ไมล์นะเรียกได้ว่าสกายเซิร์ฟนี่ผมยังไม่มีสักสีนึงเลยนะครับก็หวังว่าวันนี้จะ เปย์ไปตั้ง10,000นะก็หวังว่าจะมีตัวใหม่มีอะไรมาให้เชยชมบ้างนะไม่งั้นก็จะซึมๆหน่อยนะฮะหวังว่าจะไม่ซึมรับน้องคุกกี้ที่เพิ่งมากันนะครับก็ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าถามว่าคุกกี้เนี่ยผมดู skill หรือยังก็ดูไปคร่าวๆแล้วนะ คือผมว่าตัวละครที่ผมอยากได้นี่ อาจจะเป็นแบบ ธาตุลมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็ธาตุไฟนะครับจริงๆธาตุน้ำก็แอบแจ่มนะเพราะมัน buff แบบ มีอะไรนะมีปีกมีโจมตีแล้วก็ speed ด้วยใช่ไหม ก็ดูน่าสนใจดีนะแล้วมีแบบมี buff ด้วย มี debuff ก็ดูน่าสนใจดีนะแต่ว่า สำหรับโฮลี่เบอร์รี่ก็จะว่าไงดี น้องก็ อันนี้4ดาวอันนี้4ดาว5ดาวก็จะมีโฮลี่เบอร์รี่อีกตัวหนึ่งนะครับโฮลี่เบอร์รี่เนี่ย รู้สึกว่า แต่คิดดูนะ คือ ธาตุไฟค่อนข้างดูดีพอสมควรนะครับมันมีปกป้องนะครับแล้วก็มีในส่วนของอันนี้นะครับที่คล้ายๆเป็น passive แบบมอลลี่ที่แบบเป็น glancing อะแต่อันนี้แบบดูเดือดกว่าตรงที่ว่า ได้รับความเสียหายใน turn ของศัตรูเนี่ยมีโอกาส 15% ทำให้ความเสียหายเนี่ยเป็นโมฆะไปเลยเว้ยคือแบบหายไปเลย แล้วโจมตีศัตรูทันทีนะครับตามสัดส่วนพลังป้องกันและ stun ด้วยเอาเป็นว่าตีมาเพื่อเรื่องส่วนเลยแถมแบบ ล้าง damage ออกด้วยคือแอบชอบตัวละคร RNG แบบนี้ไม่รู้ 15% มันน้อยไปหรือเปล่าแต่มอลลี่มันก็บ่อยอยู่นะก็เลยคิดว่า <laughs> น่าสนใจนะครับคือน่าสนใจว่าเอามา protect เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ Holy Berry เนี่ย ตัว น้ำกับไฟนี้น่าสนใจจริงๆลมก็ดูโอเคนะคือ Holy Berry เนี่ยผมอยากเอามาลองหมดเลยนะได้สีอะไรมาก็น่าสนใจนะครับส่วนเจ้า เกียววานิลาเนี่ย ผมค่อนข้างปลาบปลื้มท่าลมนะคือ ชอบรูปแบบการสร้างเกราะให้เพื่อนเยอะดีแล้วก็มีแบบกึ่งๆแบบสะท้อนด้วยไม่รู้มันจะแรงพอหรือเปล่าแต่ว่า mechanic แปลกดีอะเหมือนของใหม่อะอยากลองนะครับส่วนอีก2ตัวที่เข้ามาก็จะมีในส่วนของเอสเปรสโซ่นะฮะแล้วก็มาแลนนะซึ่ง มาแลนจะเป็นแบบสายกึ่งๆแบบเปิด buff คุ้มกันตัวเองแล้วก็ไล่หัวธรรมดานะครับส่วนในส่วนของคุกกี้รสเอสเปรสโซ่เนี่ยก็จะเป็นพวก AOE ซึ่ง skill น่าสนใจมากๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยใน live stream ผมจะมานั่งคุยนั่งวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้จะเปิดได้อะไรเอามาลองพรุ่งนี้นะครับอ่ะว่าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยดีกว่าวันนี้ผมเตรียม scroll มาทั้งหมดเนี่ย นี่เปย์ไปก็เยอะอยู่นะเนี่ย10,000หวังว่ามันจะได้อะไรบ้างนะคือแบบคือค่อนข้างชอบเพราะว่าผมชอบอะไรมันน่ารักน่ารักนะฮะไอ้แกงคุกกี้นี่ก็แอบถูกใจอยู่เหมือนกันเลยซัดเต็มที่เลยน้องมันจะได้อะไรบ้างนะแสงมืดอีกตั้ง14ใบผมบอกว่าวันนี้ผมจะแบบ เอ้ยมีอะไร แบบปิ่มๆบ้างคือวันนี้ดีใจมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะวันนี้ไปภาคแข่ง SWC มาแล้วแบบว่าพี่ๆคนไทยเข้ารอบ2คนเลยคือพี่ฮงกับพี่เอฟนะครับยังไงก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวรอเชียร์ต่อรอบเอเชียแปซิฟิกแต่วันนี้เนี่ยอยากจะยินดีกับตัวเองเหมือนกันหวังว่าจะ <laughs> ได้อะไรบ้างนะผมพูดพร่ำทำเพลงมา5นาทีแล้วหลายๆคนบอกพี่เปิดสักทีอ่ะเปิดก็เปิดไปนะฮะ เอาเก็บสกอร์5ดาวไว้สุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตะกอส้มแล้วกันนะไปแนวไหนดีวะอ่ะ110แล้วกัน ได้คุกกี้อะไรก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยอยากได้เหมือนกันอ่ะ110 110โชว์คนในนี้ไปเลยป่ะ อ่ะกด10เลยไหม กด10เลยป่ะล่ะ เพิ่มโอกาสได้รับ monster ใหม่แน่นอนแน่นอนเราต้องหามอนใหม่ก่อน let's go ครับผม โอ้โห คือมาบ้างนะ สักหน่อยนะสักหน่อย โอ้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยมา ไม่แบบว่าแบบโป้งเดียวได้เลยอะไรอย่างนี้ไม่มีเหรอ กับ Summoners War นี่ยังหวังนะแบบว่าผ่าเดียวแล้วจะแบบปุ้งปั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ คนเรานี่มันจริงๆเลยอ่ะต่อ ทีละใบดีกว่าวะ มันคลาสสิกกว่านะ ต้องมาบ้างแหละผมว่าจริงๆ เดี๋ยวนะ คือฟ้าผ่าอยู่หนใดวะท่านผู้ชม อ่ะ88แล้วกัน แนว pre-F เลยนะเนี่ย มาไหม คือ สักนิดไหมครับท่านผู้ชม คือผมผ่าเดียวเองนะเนี่ย30กว่าใบ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเกินปุยมุ้ยอ่ะนาย มันเกินไปหรือเปล่า132อ่ะ ปึ๊บ คุณผู้ชมครับคือ ผมเปิดตะกอไม่ผ่าเลยอ่ะ อันนี้มันแปลกไหมครับ ทำไม collab มามันเหมือนเรทฟ้าผ่ามันต่ำกว่าปกติวะเนี่ย อ่ะเริ่มมาแล้วเริ่มผ่า มันแปลกๆนะเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มัน เงียบไปมุ้ยอ่ะ โอ้เงียบไปเปล่า พี่เงียบไปไหม เฮ้ยมา โอ้โหซ้ำคู่อีกแล้ว โอ้โห พี่เซน พี่ยังตามหลอกหลอนผมอยู่อีกเหรอ ตัวแรกมาครับท่านผู้ชมแต่ว่า <laughs> ซึมจัดตัวแรกมาก็ซ้ำแล้วอะไรเนี่ยแล้ว rate ไอ้คุกกี้อะไรนี่คือผมจะบอกว่าตั้งแต่ไซบอร์กแองเจิลอ่ะผมยังไม่ได้เลยด้วยสักตัวเดียวอ่ะ แย่สมัติ เอาเซนอิซึมมาเอาเซนอิซึมมาแลกปีกแล้วกันนะ ปีกแลกปีกปีกแลกปีก เฮ้ยผมยังรับสกอร์ไม่หมดนี่หว่าเดี๋ยวนะ ผมยังเหลือปีกป่ะหมดแล้วเดี๋ยวผมไปแลกปีกก่อนนะท่านผู้ชม แม่ นึกว่าจะแบบมาปุ๊บได้แบบ คือแบบถ้าเกิดเมื่อกี้ได้คุกกี้สักตัวหนึ่งเลยนี่มันจะใจชื้นมากเลยนะ มันจะเป็น feeling แบบอ๋อวันนี้รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างน้อยถ้าได้ตัวหนึ่งตัวใหม่มาเล่นมันก็ยังแบบได้สนุกอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ไม่นะ ไม่นะ ขอร้องนะ อุ้ยโย แต่การที่5ดาวออกบ้างถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า มันยังออกนะ สัญญาณที่ไม่ดีคือมันซ้ำอีกแล้ว <laughs> รอบที่แล้วตอนไซบอกแองเจิลนะคุณผมอะเปิดไปประมาณ500ใบนะมั้ง500ใบอะได้5ดาวทั้ง6ตัวมั้งแต่ว่าได้ตัวใหม่ตัวเดียวคือรุ่น4อะมินาโตะ ชาโดน้ำอะที่เหลือก็คือแบบออกอีก5ตัวนี่ซ้ำรัวๆแบบเปิดบางทีแบบเปิดเล่นๆอะ20-30ใบได้มาแต่แบบ ก็นั่นแหละครับ5ดาวไม่ออกแล้วไอ rate up นี่นะผมนี่ไม่เคยได้จริงๆอะ สงสัยตั้งแต่ตอนไซบอกแองเจิลแล้ว อันนี้อะไรอ๋อ เวลาออกเป็นคุกกี้มันเป็นรูปคุกกี้ขึ้นด้วยหรอน่ารัก ผู้ได้รับคำสั่งจากเทพแห่งแสงมากอบกู้โลกก็คือข้าโอเคมาแลนนะครับโอเค ล็อกน้องไว้ก่อนเลย จริงๆผมได้มาตัวหนึ่งแล้วคือเจ้าเอสเปรสโซ่ไฟนะฮะอันนี้มาแลนน้ำนะ เก็บไว้ครับมอนพวกนี้ มอน collab นี่มัน เขาเรียกว่าไงดีต่อใจสะสมครับผม ทีละ10บ้าง เฮ้ยเจ้าหามา คือจริงๆนะอย่างน้อยผ่ามาแล้วได้มอน collab มาทุกธาตุเนี่ยครบหมดเนี่ยผมว่าก็ยังดูโอเคนะท่านผู้ชม เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยวันนี้ตัวใหม่สักตัวไหมคุกกี้สักตัว คือ 10,000เลยนะ 10,000เลยนะแก จะไม่ให้เลยเลย คือต้องมีนิดนึงไหม คอมทูครับเสด็จพ่อครับ ผมกราบวิงวอนเสด็จพ่อว่าวันนี้ผมขอคุกกี้ตัวใหม่ที่เป็น collab สักตัวได้ไหมครับ ขอบคุณครับอย่างน้อย4ดาวก็ออกนะครับเอสเปรสโซ่น้ำนะฮะล็อกน้องไว้เลยนะครับ มา2ท่าละ ปึ๊บ โอ้โจ มาหน่อยครับ ฮัลโหล5ดาว where are you เอเปโซ เอเปโซน้ำใหม่ตัวหนึ่งนะฮะ มา5ดาว5ดาว5ดาว เฮ้ย4ดาวมันก็โอเคแต่5ดาวเหอะ โคตรโคตรตะลึงตึงๆมาก ขอแบบเหมือนตอนที่ผมเปิดให้คนใน stream ได้ไหมแบบเนี่ยกด10แล้วแบบว่า5ดาว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เริ่มไม่คาดหวังแล้วเอาแบบให้ฟ้าผ่าสักนิดก็ดีใจ <laughs> ถ้ามันจะเงียบขนาดนี้นะ ทำไม rate มัน rate แย่ลงปะเนี่ย คือเพิ่งอัปเดตมาแล้ว rate เหมือนแบบได้ยากอะตอนเนี้ย คือเขาแย่งกันเปิดไง มันได้ยากกว่าเดิมเหรออะไรกันครับเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ ย้ายแนวย้ายแนว เปลี่ยนเลขไปเรื่อยๆนะครับ ฮึบเฉพาะกิจ เฉพาะกิจ มา5 ดาว เหมียวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันนานแล้วป่ะอ่ะคุกกี้คุกกี้คุกกี้ โอ้โหท่าน้ำออกรัวๆนี่ตัวที่3ครับท่าน้ำตัว3แล้ว ท่าลมเหรอท่าลมนะเอเปโซ่นะเอเปโซ่ขาดท่าลมตัวหนึ่ง นี่ยังไม่มา ส่วนม้าแลนนี่เราเพิ่งมีม้าแลนน้ำนะ สีอื่นยังไม่ออก ฮัลโหล ฮัลโหล5 ดาวอ่ะ โอ้เงียบกิ๊บกิ๊บเลยกิ๊บจัดจัด กิ๊บแบบ คือกริบไปเลยอ่ะ เพราะว่าเรากดเซนอิซึมมาป่ะมันเลยซึม ขอร้องแล้วนะ โมลี่เบอร์รี่หรือว่าแบบ วานิลาทั้งตัวเหอะ เฮ้ยถามจริง นะขอหน่อยเถอะ อีก89 ใบคือตรงเนี้ยผมแบบ5 ดาวแบบตัวใหม่สักตัวหนึ่งอ่ะให้มันใจชื้นหน่อย ไม่งั้นคือมันเงียบๆเหงาๆจ่อยๆเลยนะ โอ้10,000แล้วถ้าแบบได้สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันอ่ะโอเคอ่ะม้าแลนไฟ4 ดาวเก็บไป4 ดาวให้ครบก่อนแล้วกันนะ ประเด็นคือมันควรจะมี5 ดาวบ้างไหม ใดๆคือถ้าลมไม่ออกเลย ออกมาเป็นเพียววานิลาลมแล้วไม่อยากได้อะ แต่ได้ตัวแบบตัวโล่ mechanic แปลกๆเลย นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี่คือจ่ายกับเกมขนาดนี้ยังต้องอ้อนวอนขนาดนี้เลย ไม่นะ ไม่เอานะ เพื่อน อย่าทำแบบนี้ อ่ะไม่เรียกเพื่อนแล้วเรียกพ่อแล้วกันเสด็จพ่อ คอมทูอาร์ตได้โปรด อย่าละ อะไรเนี่ยเราจะเหงาอีกแล้วเหรอ ตัว พูดคำนี้กี่รอบแล้วนะ อย่าบอกนะว่าคลิปนี้ซึมอีกแล้วอะ โอเคครบ3ท่าแล้วนะครับ5 ดาวฉันล่ะ เอาเมื่อกี้ธาตุไฟเหรอ เอ้าเมื่อกี้ธาตุไฟเอาไม่ใช่ธาตุลมว่ะดูผิดว่ะ สงสัยโดนเกลือเยอะหน้ามืดตามัวหมดแล้วสี่ชุดมันก็คล้ายกันเหลือเกิน เอสเปรสโซ่ไฟรัวๆ ก็4 ดาวก็โอเคอยู่นะมันก็ออกแบบตาม rate อะท่านผู้ชม rate มันก็โอเคกดอัพ rate มันก็ยังออกนะ แต่5 ดาวเนี่ยดิ ประเด็นคือ5 ดาวมันไม่ออกเลยอะครับผม คือตามปกตินี่300นี่ต้องสักหนึ่งต้องแบบมันก็สักหนึ่งก็ออกไปแล้วนี่หว่าแต่มันซ้ำคือ2ได้ไหม <laughs> โลภๆนิดนึงอะเด็ดพ่อ คอมทูได้โปรด คือเราก็ สนับสนุนนายมากเลยนะเนี่ยเราเปย์ไปขนาดนี้นะ น้องมวยนี่ค่ะ ชีวิต สกอร์ต้องไปอย่างไวเลย อ่ะกลับมา110 110ต้องให้ประชาชีได้เห็นเนี่ยเขาโฮลี่เบอร์รี่อะไรกันเต็มไปหมดเลยชิเป่งละ ถ้าท่านผู้ชมดูอยู่ตอนเนี้ยท่านผู้ชมคิดว่าอย่างแบบตอนเนี้ยผมจะได้5 ดาวสักตัวมาที่เป็นแบบอีคุกกี้ collaboration เนี่ย ให้ทายดีกว่าว่าได้ไหมถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าได้ไหม ผมเริ่มเสียวกับดวงตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหประมาทดวงตัวเองไม่ได้จริงๆนะครับ คือผมห้ามประมาทดวงตัวเองเลยเพราะว่า ค่อนข้างหนักหน่วงมากแล้วตอนเนี้ย <laughs> ม้าแลนลมม้าแลนลม ม้าแลน3ท่าแล้วนะ ม้าแลนครบ3แต่จริงๆอ่ะไอ้คุกกี้เนี่ย <laughs> ก็4 ดาวรัวๆป่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้แล้วป่ะจริงๆก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะเดี๋ยวก็ได้นี่หว่า คือไอ้ปีกนี้เนี่ยวันนี้มันจะไม่ตีไม่ตีกเลยแล้วไม่แตกจริงๆเหรอ ที่ถูกหรือคิดผิดวันนี้ที่กดปีกมันเนี่ย คือผมขอรีเกมสักรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่ามัน ไม่ปกติละ <laughs> รีดวงไงรีดวงสูตรของ Summoners War มันมีสูตรหนึ่งคือวิ่งไปเปิดในห้องน้ำช่วงนี้ฮิตกันมากนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ <laughs> เคยใช้นะไอสูตรเปิดในห้องน้ำเนี่ยหลังๆนี่กลับมาฮิตอีกแล้ว ยุคแรกๆผมก็ลองทำอยู่ไม่เห็นได้เลย เอามีแผ่นนิดนึงอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอัป rate ให้เหรอ <laughs> 0.1 แผ่นอันนี้ไอที่โหลดไปนี่คืออะไรเดี๋ยวอัป rate ให้อะไรอย่างเงี้ยหรอสงสาร ได้ปะ เดี๋ยวดูดวงวันนี้สิ ดวงเรามีค่าแค่10เพชรแดง10คิตตัน นะฮะอ่ะมา ใครมืดใครได้มืดอะไรอ่ะ ใครได้มืดอะไร ผมแน่ๆเลยไป โอ้โห เอา Legendary ก่อนนะมี2ใบ ขอลองแนวนี้ดิ เลขใหม่เลขใหม่เมื่อกี้ได้5ดาวจากอันนี้นี่ลองดูไหม มาเหอะมาเหอะนะ สักตัวเหอะ โอลิเบอรี่สักสีหนึ่งหรือไม่ก็ เกียววานิลา ได้โปรด let's go ขอร้องขอร้อง5ดาวสักตัวอุ้ย iPad คว่ำ ตกใจหมด <laughs> โทษครับ iPad คว่ำ มาจ้ะ เฮ้ เอาจริงนะคือตอนนี้รู้สึกแบบ ได้โปรดเถอะ ได้โปรด ได้โปรด เอา5ดาวก่อนไหมหรือว่าเราควรกดคุกกี้ก่อนคุกกี้แล้วกันนะไปครับ Yes นี่ไงที่ผมอยากได้เพียววานิลา ลมโอเค โอเคเฮ้ยได้ว่ะคุณ โอ้ รอดละหนึ่งตัว <laughs> โอ้ นึกว่าจะแบบจ่อยแบบจ่อยในเลย โอเคโอเค อย่างน้อยได้ คือผมเปย์ไปเนี่ยนะจริงๆผมคาดหวังแบบ collab สัก2ตัวนะแต่แบบอ่ะตัวหนึ่งอย่างน้อยผมก็แบบโอเคแล้วล่ะอย่างน้อยผมก็รู้สึกว่าโอเค พอไหวนะ อ่ะไปครับอีกตัวหนึ่งแสงมืดเลยได้ไหมแสงมืดเลยได้ปะล่ะ คือไหนๆก็นั่นมาแล้วอะ อะไรอ่ะ ท่าอะไรลมปะเอสเปรสโซ่ลมนะ อ่ะอันนี้คือเราครบแล้วปะ ถ้านับท่าจริงๆคือเราครบแล้วนะ อ่ะโอเคตอนนี้คือไอ้4ดาวนี่แบบครบถ้วนละ5ดาวนี่เพิ่ง1ตัว อีกสักตัวนี่จะแบบ ปลาปื้มอ่ะเอาจริงๆถ้าได้อีกตัวนึงนี่คือปลาปื้มเลยนะ ขออีกตัวขออีกตัวได้โปรดได้โปรดด้วยพลังแห่ง Power Play YellowDuck และ Com to Us ครับส่งพลังให้ผมด้วยนะฮะคือผมจะเป็นแบบเฮ้ย แอดกล้องแบบเพียววานิลาแสงอะไรเงี้ย แอดกล้องแบบวานิลามืดอะไรเงี้ยได้ไหมได้ไหม สักหน่อยไหม สักหน่อยไหมล่ะครับมา โอเค อย่างงกกันเลย อย่างงกกัน โฮลี่เบอรี่แสงมืดมา แสงมืดหน่อยคือขอมี5ดาวแต่มืดเพิ่มอีกสักตัวนะได้ไหม โอ้โห เอสเปรสโซ่ลม พระเจ้า ได้โปรด ขอบคุณ คือใบหนึ่งที่มันแพงมากเลยนะ <laughs> หลายพันนะเพื่อน คือมันหลายพันพันมากๆเลยนะเพื่อนคอมทู คือท่านพ่อครับ จะเพื่อนหรือพ่อเนี่ย สักตัวครับ นะสักตัวครับสักตัวสักตัว please ไม่ขอแล้วดีกว่า <laughs> ผมเหนื่อยแล้ว อยากให้อะไรก็ให้มา อยากให้อะไรให้มาเลย ให้มาเลยครับให้มา โอเคก็ให้4ดาวอะ อันนี้คือแบบประมาณว่าจะบอกว่าใจดีแล้วใช่ไหมที่แบบให้5ดาวมาตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แต่ก็ยังดีนะได้ตัวหนึ่งอะจริงๆก็เมื่อกี้ผมก็ได้ตัวที่อยากได้อยู่แล้วคือเพราะว่าไอ้เพียววานิลาลมเนี่ยเมื่อกี้ผมก็แบบ อยากดูว่ามันใช้ได้แค่ไหนนะครับแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเหมือนตามปกติไหมที่ผมได้ตัวไหนมาตัวนั้นกากสุดนะเพราะว่าผมอ่าน skill แล้วก็ยังแบบรู้สึกว่าต้องลอง test ก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าแบบว่าได้มาแล้วมันจะ กลายเป็นตัวแบบที่ป่วยที่สุดในซีรีส์หรือเปล่าบางคนบอกโอ้แอดกล้องได้ธาตุลมมาอย่างนี้แสดงว่าตัวนี้เกลือหรือเปล่า ไม่แน่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวต้องลอง test ดูก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลุ้น5ดาวกันนะครับแล้วเดี๋ยวมีแสงมืดอีกหน่อยนึงนะฮะก็จัดไป5ดาวก่อนเลย ขอ พี่ดอมก็ได้โอลิเวอร์ก็ได้นะ หรือจะเป็นแบบคุกกี้อะไรใหม่ๆสักตัวหรือว่าโฮลี่บอดี้ก็ได้ครับจัดไป ฮึบ เฮ้ยคุกกี้อย่างนี้ก็คุกกี้ออกดิ อ้าวมา โอเค ก็ยังดีแล้วเนี่ยยังดีนะที่มันไม่ออกแบบ แต่ตัวแบบนั่นให้ผมอะ แต่ผมสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเดี๋ยวช่วงหลังๆเนี่ยไอ้พวกธาตุลมนี่มันไหวปะวะ แต่ยังไงต้องกดมาก่อนนะเพราะว่า เป็นตัวใหม่ตัวเดียวยังไงล่ะ ก็ยังดีครับผม2ตัว กับมอน collab นะฮะโอเคโอลี่เบอร์รี่ว่ะ นะได้แต่ลมมารอบ <laughs> เอาอีกแล้ว skill มันทำอะไรได้แล้วเนี่ย สร้างเกาะ นะครับ cooldown 4 turn ถ้า up เต็มมีเกาะเลือดใช่ไหม มีเกาะเลือดมี buff ป้องกัน ลด cooldown 1 turn เฮ้ยก็ดูใช้ได้อยู่นะ ถึกๆเลยนะเนี่ยแล้วมีลด cooldown ด้วยนะ พรรคพวกทุกตัวลง1 turn มันลดตัวเองด้วยปะเนี่ยคือถ้ามันลดตัวเองเท่ากับ cooldown ไอ้นี่คือกดปุ๊บก็คือจาก4 turn ก็เหลือ3 turn ไหม แล้วโล่3 turn นั่นหมายความว่าโล่ชน turn เลยนะเนี่ย แต่เสียดายที่มันไม่มีปีกนะครับ skill 2ก็คุ้มกันใช่ไหมตัว HP ต่ำสุดนะครับ แล้วก็พุ่งไปตีนะ มี stun ด้วย skill 1ก็ provoke นะครับส่วนเจ้านี่ก็มี passive ถ้าพวกที่มีเกราะถูกโจมตีสร้างความเสียหาย 30% นะของความเสียหายที่เกราะนั้นได้รับ เมื่อเริ่ม turn เนี่ยเสกเกราะให้ นะฮะกับพวกที่เลือดต่ำสุด2 turn เฮ้ยน่าจะดีอยู่นะเดี๋ยวต้องลองใช้แล้วก็มี lead ต้านทานด้วยถือว่าน่าสนใจสำหรับทีมตั้งรับเลยนะครับ ส่วนเจ้านี่ lead อะไรเนี่ย ป้องกัน monster ธาตุลม 50% อุ๊ยเดือดเดือดเลยนะเพราะว่าตัวมันอะ คือเป็นสายแบบเอา มันตีแรงตามป้องกันนี่แล้วถ้า lead ป้องกัน50ธาตุลมนี่ถือว่าแจ่มอยู่นะเนี่ยเอ้ย รู้สึกว่า โอเคเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยน่าลองน่าลองโดนแซวละลมคู่ ดูในคลิปดูในคลิปแล้วกันดูในคลิปนะน้องนะอ่ะแสงมืดมา สักตัวได้ไหม <laughs> อยากได้แสงมืดสักตัวหนึ่งอะแบบ ถ้าได้สักตัวนึงมันจะปลาบปลื้มขั้นสุดเลยนะวันนี้อ่ะ1 2 3ไป ผ่าหน่อยได้ไหม ผมจะบอกว่าแสงมืดผมอะไม่ผ่ามาแบบนานไม่รู้จะนานไงนะท่านผู้ชม บางทีก็เริ่มคิดแล้วว่าแสงมืดนี่มันมีผ่าไหมนะ โอเคโอเคอ่ะมันก็อย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชม เนี่ยแล้วผมออกมานะรู้ไหมว่าไอ้ทักคิวัตมืดเนี่ยออกมาประมาณแบบ10ตัวแล้วไอ้ดีผมอะตัวอื่นมันไม่มีอะ คือไม่คิดจะออกอันอื่นให้เลย rate up rate เอิบอะไรก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย drop แต่อย่างเงี้ยคือผ่าก็จะเป็นอย่างเงี้ยคุณอสูรแสงอะไรเงี้ยเนี่ยหมดละแสงมืด ชาตินี้จะมีนอกจากอีม้าแสงเนี่ยจะมีอีกสักตัวไหมไม่น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่ให้เลยกันหน่อยเลย โอเคท่านผู้ชมวันนี้น่าจะ สนุกสนานกันพอสมควรนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเปิด scroll แล้วก็ได้ตัวละครที่อยากได้นะส่วนผมนี่ก็เก็บ 4 ดาวธาตุหลักครบนะครับแต่แสงมืดยังไม่ได้สักอันหนึ่งนะครับส่วน 5 ดาวนี่เราได้มา 2 นะกับเพียววานิลาแล้วก็โฮลี่เบอรี่นะเดี๋ยวเราไปปั้นแล้วเดี๋ยวลองเอามา test กันดีกว่านะครับว่า น้องๆคุกกี้ของเราที่ collab เข้ามาเนี่ยมัน strong แค่ไหนนะสุดสำหรับใครที่จะเติมตังค์นะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าเฮ้ยเติมแล้วแบบใช้ได้ว่ะนะครับติดต่อ Power Pay ไปได้นะครับถูกและปลอดภัยแพ็กใหญ่ 3,200 เหลือเพียง 2,600 แพ็กเล็กๆอื่นๆแพ็กกลางแพ็กเล็กลดราคาเหมือนกันนะครับถูกและปลอดภัยแน่นอนที่ Power Pay รายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับเลื่อนลงไปแล้วก็คลิกทักไปได้เลยเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับส่วนแพ็ก scroll 5 ดาวก็เช่นเดียวกันนะครับลดราคาลงมาเหมือนกันนะครับจัดไปจัดได้นะครับส่วนใครจะใช้บริการดู ID ฟาร์มแบบเอ้ยมีคนฟาร์ม ID ให้จัดทีมลงดันให้ผ่านดันให้ หรือจะแบบเฮ้ยไกด์ในการพัฒนา ID อะไรต่างๆนะครับหรือว่าฝากฟาร์มในวันเนี่ยติดต่อร้าน YellowDuck นะครับของแอดเป็ดได้เลยรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันวันนี้ ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนได้คุกกี้ที่ทุกคนปรารถนานะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน live stream วันพรุ่งนี้สำหรับการวิเคราะห์ skill แล้วก็ทดสอบตัวละครที่ผมมีนั่นเองเอาละครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน stream กับ Summoners War เจอกันครับผม